สวัสดีค่ะทุกคน มาอยู่กับสายรุ้งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สายรุ้งพาทุกคนมาดูวิวค่ะ มาดูนะคะ นี่ก็คืออ่าอ่างเก็บน้ำนะคะ ทุกคน เป็นอ่างเก็บน้ำคลองสลึงนะคะ ทุกคนวิวดีมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ น้ำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็จะมีอ่าก่อนที่จะมองไปเห็นบ่อ หรืออ่างเก็บน้ำนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้นะคะ ทุกคนต้นไม้เล็กๆแบบน่ารักมากเลยค่ะ สายรุ้งก็ไม่เคยเห็นนะคะ แบบนี้ค่ะ ทุกคน เนี่ย เป็นอ่างเก็บน้ำ โอ้โห ท้องฟ้าค่ะ ทุกคนดูท้องฟ้า ท้องฟ้าก็เป็นสีเทาๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นอ่าง เป็นแหล่งอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากๆค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูฝั่งโน้นนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ วิวอ่างเก็บน้ำคลองสลึงนะคะ ทุกคน แบบโอ้วิวสุดยอดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นหญ้าหินอ่อนนะคะ ทุกคน อีกฝั่งหนึ่งเป็นอ่าป่าไม้นะคะ สองฝั่งนี้ก็แตกต่างกันนะคะ อยู่ใกล้กันแต่ว่าแตกต่างกันเหลือเกินค่ะทุกคน ท้องฟ้าก็ค่อนข้างสดใสค่ะวันนี้ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ท้องฟ้าฝั่งนี้จะเป็นอาจสังเกตได้ว่าจะออกฟ้าเทาๆนะคะ นั่นก็คือเขาสะท้อนจากอ่าอ่างเก็บน้ำนะคะ ทุกคน สะท้อนขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นท้องฟ้าที่สวยงาม นี่ก็เป็นอ่าวิวระหว่างเดินทางนะคะ สายรุ้งเห็นมันสวยดีค่ะ ทุกคนก็เลยจะถ่ายให้ทุกคนดูด้วยค่ะ มากินลมชมวิวไปด้วยกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศที่ อ่า เมืองไทยนะคะ ประมาณ สิบสี่โมงนะคะ สิบสี่โมงครึ่งค่ะทุกคน เวลาตอนนี้นะคะ เนี่ยก็ขับรถรอบๆอ่าอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำที่แบบใหญ่มากๆเลยค่ะ ไม่รู้กี่พันไร่นะคะ ตรงนี้ ก็จะเห็นวัยรุ่นนะคะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามผ่านไป โอเค เราก็จะดูวิวกันไปเรื่อยๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะทุกคน สายรุ้งก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ มาเส้นนี้แล้วก็ประทับใจเลยค่ะ ประทับใจกับธรรมชาติ ทุกคนมาดูข้างหน้านะคะ เจอฝูงอะไรคะ ฝูงควายนะคะ ทุกคนแบบเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคน เนี่ย ฝูงควายนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน โอ้โห ฝูงใหญ่มากๆเลยนะคะ ฝูงควายนะคะ ตรงนี้ชาวบ้านมาเลี้ยงควายด้วยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ บรรยากาศด้านข้างฝั่งซ้ายมือนะคะ เอ่อ ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนั่นก็คือหญ้านะคะ ทุกคน คือเขาเพิ่งตัดหญ้าออกนะคะ เขาจะให้หญ้าเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคน ถ้าเขาเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสีเขียวอ่อนสวยงาม ก็ตัดออกค่ะทุกคน หญ้ายาวเกินไปเขาก็ตัดนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เขายังตัดไม่เสร็จค่ะทุกคนเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เขาก็ไล่ตัดไปนะคะ แต่ว่าตัดยังไม่เสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามเหลือเกินค่ะทุกคน สายรุ้งว่าหญ้าที่ยังไม่ตัดนี่มันสวยงามจริงๆ อ่า ด้านหน้าจะเห็นว่ามีภูเขา แล้วก็มีวัยรุ่น เอ่อ มีวัยรุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ อยู่ด้านหน้า ถนนเนี่ยค่ะ เขาจะทำเป็น อ่า ยกล่อง ทำเป็นเนินนะคะ ทุกคนกันคนขับรถเร็ว เป็นช่วงเป็นช่วง เนี่ยมีวัยรุ่น ก็มีคนขับรถลงไปข้างล่างด้วยค่ะ เขาไปทำอะไรกัน น่าจะเป็นพวก อ่า เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ เป็นคลื่นอีกแล้วค่ะทุกคน ต้องเบรกนะคะ คลื่น โอ้ ข้างหน้ามีฝูงควายนะคะ เจอฝูงควายอีกแล้ว ผู้แถวนี้หญ้าเยอะนะคะ ทุกคน เขาก็เลยนิยมเลี้ยงควายกันเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ ฝูงควายค่ะทุกคนเนี่ย ควายเต็มไปเลยค่ะทุกคน โอ้ ตรงนี้ก็เป็นน้ำลึกมากเลยค่ะทุกคน มาดูควายกันต่อเลย โอ้ ควายเยอะมากเลย ควาย ชาวบ้านแถวนี้นิยมเลี้ยงควายกัน ท้องฟ้าก็เป็นแบบสีแบบนี้ค่ะทุกคน เหมือนฝนจะตกนะคะ ตอนนี้เข้ามาตรงถึงจุดนี้แล้วเหมือนฝนจะตก ตอนนี้ก็ขับรถในทางลูกรังแล้วนะคะ ฝั่งนี้สวยขจี มีแต่คนมาตกปลาหมายเดิมหมายใหม่นะคะ ทุกคนตรงนี้เขามาตกปลากันเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็พาทุกคนทัวร์นะคะ ทัวร์ขับรถ กินลมชมวิวข้างอ่างนะคะ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ นี่ก็เป็นธรรมชาตินะคะทุกคน ธรรมชาติที่สวยงาม บางคนไม่เคยมาก็จะถ่ายทุกคนได้ดูกันนะคะ อ๋อ เป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นอ่าน้ำตกนะคะทุกคน แต่ว่าอันตรายมากๆ น้ำเชี่ยวนะคะทุกคน สายรุ้งก็จะไม่ลงนะคะ เพราะว่าน้ำเชี่ยวเมื่อกี้มองไปเห็นนะคะทุกคน เป็นแบบน้ำเชี่ยวแรงมากค่ะ แล้วแบบว่าเป็นอ่างแบบน้ำกระโดดลงมาจากบนอ่างนะคะ ลงมาสู่พื้นดินด้านล่างนะคะทุกคน มันอันตรายมากๆเลยนะคะ คนที่เข้ามาบ่อยนะคะ เขาก็ส่วนใหญ่เขาจะมาอ่าตกปลานะคะทุกคน สายรุ้งก็ไม่เคยมาก็จะกลัวหน่อย เป็นคนกลัวน้ำอยู่แล้ว ทางก็บุกเบิกมากๆเลยค่ะทุกคน ลมก็ค่อนข้างจะแรงนะคะ โอ้ อู้น้ำเชี่ยวมากเลย น้ำไหลแรงจริงๆค่ะทุกคน ไม่ไหวค่ะทุกคน น่ากลัว อ่า ด้านหน้าเป็นอะไรเนี่ย ดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นอะไร อู้ลมแรงเกินไปค่ะทุกคน โอ้ เป็นแพ ด้านล่างเป็นแพค่ะทุกคน เป็นแพ เป็นแพ เป็นที่นั่งแต่ละจุดแต่ละจุด น้ำตกทานสมบูรณ์นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะ บรรยากาศไม่สู้ดีนะคะ ทุกคนข้างนอกลมแรงมากดู ดูจากอ่าสุ่มไก่นะคะ เนี่ยลมพัดแรงอย่างหนักเลยค่ะทุกคน ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะ เหมือนพายุกำลังจะเข้านะคะทุกคน อ่า นักท่องเที่ยวแต่ละคนก็หิ้วของหิ้วกระเป๋านะคะ เตรียมกลับบ้านกันเยอะแล้วนะคะ ก็ด้านล่างก็น่าจะยังมีคนอยู่นะคะ ด้านล่างนะคะ ตรงขอบนี้เป็นอ่าเป็นแพนะคะทุกคน เป็นแพเต็มไปหมดเลย อู้แบบนี้ไม่กล้าลงไปนะคะทุกคน กลัว กลัวนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปส่องดูนิดนึง เอออ่า อ๋อ ด้านล่างเป็นแพ เนี่ยค่ะทุกคน ด้านล่างเป็นแพแบบเนี้ย แล้วก็เล่นน้ำแบบเนี้ย แต่ละแพใกล้กันมากเลยค่ะทุกคน คนก็เล่นเยอะอยู่ แต่เขาเล่นด้านล่างกัน ประมาณนี้ค่ะทุกคน เนี่ยก็เป็นบรรยากาศนะคะ น้ำเชี่ยวนะคะ น้ำเยอะมากๆเลย ดูเด็กเขาเล่นน้ำกันค่ะทุกคน โอ้ฟ้าร้องค่ะทุกคนเหมือนฝนจะตกแล้วนะคะ ก็มีแพมีน้องๆเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยค่ะทุกคน มาดูลาดราวไว้นะคะ เผื่อเอาลูกมาเล่นน้ำ นี่ก็เป็นวิวบรรยากาศนะคะ นี่ก็สถานที่รถจอดนะคะ นี่ก็เป็นอ่า ที่นั่งนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้ไม่มีใครนั่ง เนี่ย ไม่มีใครนั่งเลย เป็นบรรยากาศสวยงามนะคะ สถานที่นั่งเล่น ประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนดูทรงผมสายลุงค่ะ สายลุงลงไปแป๊บเดียวแบบลมมันแรงนะคะ ทุกคนมันพัดผมสายลุงแบบ ฟูหมดเลยค่ะ ทุกคน ลมแรงจริงๆนะคะ เดี๋ยว วันหน้านะคะสายลุงจะพาลูกมาเล่นนะคะ
ฝนตกก็ต้องฝนตก
ทุกคนเดี๋ยวจะ พาทุกคนมาด้วยนะคะ
ต้องมันต้องรอ หนาแรงน้ำจังใสน้ำยังบ่แห้ง
ตอนนี้หน้าฝนค่ะ มันก็เลยแบบ น้ำก็จะขุ่น ขุ่นนะคะ เพราะว่าฝนตกบ่อยนะคะ ทุกคน
ฝนก็จะมาแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ฝนกำลังจะมานะคะ พวกเราก็จะเดินทางออกจากตรงนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ พวกเราก็จะลาทุกคนไปก่อนนะ สายลุงแล้วก็บีบอยก็จะลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ